สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 10 ค่ะ คือสัปดาห์ ห้องเรียนหรรษานะคะ ห้องเรียนหรรษาคืออะไร มีอะไรบ้าง เด็กๆมาดูกันก่อนนะคะ อันดับแรกเลยเป็นห้องคอมพิวเตอร์ ห้องคอมพิวเตอร์เด็กๆ คงจะได้รู้จักแล้วบ้างแล้วนะคะ ตอนที่เรียนอนุบาล1นะคะ ห้องคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้าง ก็คือมีคอมพิวเตอร์ มีโต๊ะนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆได้ไปนั่ง แล้วจะมีคุณครูที่สอนคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อไปหลังจากห้องคอมพิวเตอร์แล้วเรามาดูกันอีกว่ามีอะไร ปึ๊บ ห้องธุรการหรือห้องสำนักงาน เวลาเราเดินเข้าโรงเรียนมานะคะ ห้องธุรการหรือห้องสำนักงาน เราเดินเข้าโรงเรียนมาปุ๊บ เราจะต้องมาผ่านห้องสำนักงานก่อน ห้องสำนักงานเป็นจุดสำคัญก็คือ เวลาเราจะเข้ามาเรียนในโรงเรียนนี้ ครั้งแรกเราจะต้องมาสมัครที่ห้องธุรการหรือสำนักงาน ซึ่งจะประกอบไปด้วยมีห้องท่านผอ.ห้องรองผู้อำนวยการอยู่ตรงนั้นอยู่นะคะ ต่อไปห้องต่อไปนะคะ จะเป็น ห้องเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวเด็กๆจะต้องเรียนรู้นะคะ เด็กๆอาจจะเคยได้ไปดูแล้วนะคะ ตอนที่อยู่อนุบาล1นะคะ พาไปดูว่าในห้องนั้นมีอะไรบ้าง ก็จะมีการทดลอง คุณครูวิทยาศาสตร์ก็จะให้เด็กๆทดลองด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นห้องอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เป็นห้องเรียนศิลปะ เด็กๆชอบมากเลยศิลปะ การระบายสี การปั้น การวาด การฉีกปากกระดาษนะคะ จะรวมอยู่หมดเลยอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพอโตขึ้นป.1 ป.2 ป.3 เราก็จะได้มีการเรียนศิลปะมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไป สำคัญที่สุดเลยห้องนี้นะคะ คือห้องครัวโรงเรียนในโรงเรียนนั่นเองนะคะ ถ้าเราไม่มีห้องครัว เราจะไม่มีอาหารที่ทำให้เราสมองเราเติบโตเลย แล้วก็จะได้เรียนหนังสือนะคะดูห้องครัว ทีนี้พอมีห้องครัวเรียบร้อยแล้ว ขาดไม่ได้เลยสำคัญที่สุดคืออะไร มาดูกันนะคะ นี่ ห้องอะไรเอ่ย ห้องรับประทานอาหารนั่นเองนะคะ ห้องรับประทานอาหาร เด็กๆสังเกตดูนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดกำลังรุนแรงและระบาดมาก ก่อนหน้านี้ก็มีการระบาดบ้างแล้ว แต่เด็กๆก็ยังมาโรงเรียนอยู่ในช่วงที่ระบาดไม่มากมาย แต่เราก็จะใช้วิธีการเว้น เว้นช่วงไม่ให้นั่งติดกันนะคะ โดยการมีฉากกั้นให้เด็กๆได้กินอย่างมีความสุขโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเด็กจะไปสัมผัสกับเพื่อนๆนะคะ เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับห้องเรียนต่างๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเวลาเปิดเทอมแล้วเราก็จะไปดูห้องจริงกันนะคะ ไม่แน่นะคะ เราอาจจะได้เรียนในเทอมหน้าก็ได้ค่ะ แต่ครูบอกไว้ก่อนนะคะ ไม่แน่นะคะ ไม่แน่ เพราะฉะนั้นเวลามาเรียนในเทอมหน้าแล้วคุณครูจะพาไปเดินดูห้องแต่ละห้องนะคะ วันนี้คุณครูขอจบในการสอนเกี่ยวกับห้องเรียนต่างๆไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ